วันนี้วันนัดฉุกละหุกวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดสิ้นเดือนพย มีโจ้พี่บอมหนุ่มแล้วก็นุชนะครับเดี๋ยวจะไม่เห็นตัวเอง <laughs> เอานิดนึง ปิดหน้าปิดตาให้หมดใครก็ไม่รู้ ตอนนี้เราอยู่ที่ หนองแดอะไรนะชื่อเต็มๆยาวๆ <laughs> คอดกันที่จัวเจริญเซอร์กิต <laughs> อ่ะไปไปกันเถอะเรา ถ้าหนองนี้รู้สึกว่ารอบหนึ่งประมาณสิบกิโล โอ้น้ำ มีตายายเก็บบัวด้วยนะครับ ตามถ่ายพี่บอม อ่าอีกหนึ่ง lady ครับพี่บอม พี่บอมบอกว่าวันนี้ทางมันง่ายไปไหม โอ้มีวิว อันสวยสดงดงาม ครับ อ่าหนุ่มว่าไงหนุ่ม
ทางง่ายมากครับ
<laughs>
โอนโอนพรุ่งนี้ของโอน
พรุ่งนี้โคราชพรุ่งนี้ อ่านะครับ อายไปทำงานเหรอ
ครับ
โอ้
ทำงานต่อที่
โหเราขาด lady ไปหนึ่งคน ต่อกันเลย ต่อเลยครับ อู้ เออโอเค นี่ นั่นไงนั่นไงนั่นไงมันจ้องละ ขึ้นนี่แหละ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ทางหน่อย ตัวนี้มันลงได้สามแบบอะ
ลงบันไดหรือลงอย่างนี้
อ่านุชนะครับไบเกอร์สาวมาหนองแดครั้งที่สอง โอ้โห ชิว ขึ้น โอ้นุชมาเร็วไม่พอ นุ่ม นั่นไง ห้ามเบรกนะครับห้ามเบรก โอ้นั่นแหละ หนุ่มรอบสองนะครับ พอได้แล้วย่ามใจเอออย่างนั้นแหละ อ่ะ เมื่อกี้เกิดอาการยางรั่วเอ้ยไม่ใช่จุบลมขาดนะครับ สำหรับโจ โจไอ พอดีกลุ่มนี้มีสี่โจ ต้องต่อด้วยว่าโจเนี่ยเรามาซึมซับบรรยากาศกับเพลงสากลนะหนองแด International Circuit
บรรยากาศดีมาก
So pretty in your dress. Though I know I look like a man.
วู้ วู้ โอ้ อ่าเขาแซงหน่อย แซงขวานะครับแซงขวาหน่อย ไม่ลึกใช่ไหม โอ้รูดเกียร์ไม่รอเลย โอ้โห ห้ามหยุดห้ามหยุดห้ามหยุด เออ ข้าพเจ้าตามมา
ใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ได้มืดไง
ถ้าไม่อยากรองเท้าเปียกก็ปั่นเรื่อยๆ เกียร์เบาเลย โอ้ โอ้
จะรอดไหมเนี่ยไอ้นี่
โอ้
เดี๋ยวจริงเหรอ
ไม่ได้มาเลย
Oh my god
รองเท้าเปียกแล้ว
No way
โอ้ ทริปนี้ไหนว่าจะมาวอร์มเบาๆ
ไปทางกลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอสำรวจก่อน เรามาไตรกีฬากันหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ไหนบอกว่าเบาๆ ต่อไปจะเลิกพูดคำว่าเบาๆแล้วพูดเบาๆทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
แล้วอย่าคิดว่าเบามากสีขาว
ขอผ่านหน่อยนะ เฮ้ยอย่าหายใจแรงซิ มันห่วงลูกน้อยมัน ไม่เคยมีทริปไหนที่เราจะชิลจริงๆสักที ตำนานน้ำครึ่งแข้ง ไม่ครึ่งแข้งสิ น้ำถึงเข่า